มื้อเจ้ากินดองนะคะสิไปฮ้องใส่งานเลยค่ะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เฮ็ดให้เสียใจค่ะพี่น้องโอ้ยสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้ค่ะมาพ้อกับสาวเนยเกตนครในเพจในช่องอีสานคาบข่าวอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง เป็นไดผู้ใดได้เบิ่งแล้วสำหรับเพลงจบแบบบ่เท่ของบอโจยมนินทร์ค่ะที่เพิ่นร้องเองแล้วก็มีเพชรสหรัฐนะคะ เป็นผู้ประพันธ์เพลงให้เนาะพี่น้อง เป็นจังไดฟังแล้วรู้สึกกินใจคือสาวเนยบอสำหรับเพลงจบแบบบ่เท่นี่เนาะก็เป็นเพลงน่าจะต่อจากเพลงจบแบบเท่ๆที่ออกซิงเกิล เอ็ม วี เพลงมาเมื่อปีที่แล้ว ก็เอิ้นได้ว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จของบอสโจยมนินทร์เฮาค่ะพี่น้อง เพลงนั้นก็ถือได้ว่าจบแบบเท่ๆนะคะ พี่น้องฟังจนติดปากค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ยังฟังอยู่ร้องได้จนติดปากแต่ว่าร้องบ่ได้ค่ะมันสิติดลิขสิทธิ์ <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจังใดมันม่วนส่ำใดสำหรับเพลงจบแบบบ่เท่ที่เพิ่งออกมานะคะตอน เก้านาฬิกานะคะของวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ผู้ใดที่ถาเบิงนะคะทาตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะมาเป็นเวลาเกือบเดือนเกือบอาทิตย์นะคะกะ เขาไปเบิงค่ะพี่น้องเขาไปติดตามเขาไปเบิงในช่อง สาวน้อยนะคะ ช่องอะไรนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะไปเบิงในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยค่ะพิมพ์ไปเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ใน YouTube นะคะพี่น้อง บอโจกันลงให้เบิ่งเป็นทีเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็โปรโมทในเฟซตอนนี้คือแบบ เฟซก็คือฟีดบ่ว่างเลยพี่น้องมีแต่จบแบบบ่เท่จบแบบบ่เท่เลี้ยงสายหลายอยู่สาวเนยเข้าไปเบิ่ง ก็เอิ้นได้ว่าเป็นเพลงหนึ่งนะคะที่มีเนื้อหาที่กินใจพี่น้อง เออมือเจ้ากินดองกันเด้อข่อยสิไปฮ้องใส่งานว่าเจ้าทีมข่อยอะนะพี่น้องน้องอุ้งอิงก็ได้ไปแสดงอุ้งอิงแล้วก็แม่นมติ๋มเนาะอุ้งอิงก็เป็นแสดงไปแบบอ้ายอ้ายอ้ายผู้สาวเจ้าสิแต่งงานเหรอเด้ออ้ายประมาณนี้นะคะพี่น้องเป็นผู้ทรงข่าวค่ะพี่น้องปั่นจักรยานตายได้ตายได้มาลิงหน่อยของเฮากับซะแม่นซกซนคือเก่าอยู่ใน เอ็ม วี หรือว่าอยู่ชีวิตจริงก็คือกันนั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เขาไปเบิ่งแล้วรีวิวในเด้อพี่น้องว่ามันเลิศส่ำใด reaction เป็นยังไงสำหรับ reaction สาวเนยนะคะก็จะบอกให้ว่า เป็นเพลงที่ฟังแล้วไม่ไม่เศร้านะมันสะใจพี่น้องอืม จะบอกว่าฟังแล้วสะใจแห้ง สะใจยังวตีสะใจนางเอกค่ะคัดแขวสำหรับนางเอกก็เป็นคุณก้อยชาลินีนะคะที่มาแสดงนะคะกะเอิ้นได้ว่าแสดงในสมบทบาทแล้วก็สวยมากๆใส่ชุดแต่งงานคือสวยไม่แพ้ตอนใส่ชุดหมอลำเลยนะเออจะบอกว่าสะใจแห้งที่พระเอกนะคะพระเอกหล่อๆของเฮานี่แหละค่ะ บอกว่าเอียงก็เอาซองไปให้เนาะเอาซองมาให้ยานมือแต่งบ่ได้มาเพิ่นว่าเปิดออกมาเป็นรูป นางเอกไปหาพอดรักกับเสียทางไหนบ่พี่น้องโอ้ยข่อยสะใจ บ่มีคำสิบอกเลยนางเอกเฮาสาวก้อยเฮา โอ้ แห่งฟังแห่งกินใจแห่งฟังแห่งคันแข้ว reaction ก็คือแบบต้องฟังหลายๆรอบแล้วค่ะพี่น้อง สงกรานต์นี่ติดเทรนด์แน่นอนสำหรับเพลงนี้เฮียนใดบ่ลองเฮียนนั้นเชยค่ะพี่น้องสำหรับเพลงจบแบบบ่เท่ บอโจกับบอกว่าเป็นเพลงที่เพิ่นตั้งใจเฮ็ดตั้งใจสร้างมากๆ สุดความสามารถของเพิ่นแล้วค่ะเพลงนี้ ใครที่ยังไม่ฟังเข้าไปฟังนะจะพลาดมากๆเลยนะ ผู้ติดตามในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะสองล้านสองแสนเขาไปเบิ่งผู้ละสองเทื่อได้แล้วสี่ล้านสี่แสนวิวค่ะพี่น้อง กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เนาะที่กำลังเบิ่งอยู่ณขณะนี้ เวลาบ่ายสองโมงตรงนะคะสองโมงตรงเป๊ะเลยที่สาวเนยหนังอัดงานอยู่เนี่ย ฟาดไปแล้วพี่น้องสามแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยหกวิว ปาทิโทบ่แม่นสิหนึ่งวันหนึ่งล้านห้าแสนวิวคือเพิ่นท้ากันไว้อีหลีบ่พี่น้องเพิ่นพากันท้ากันไว้ว่าห้าได้หนึ่งล้านห้าแสนวิวเนี่ย เพิ่นสิพากันเฮ็ดหยังก็บ่รู้นำเพิ่นล่ะเพิ่นท้ากันไว้ถ้าไปเบิ่งในช่องพ่อใหญ่คำผานเพิ่นท้ากันกับบอโจยมนินทร์ไว้ นั่นล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเด้อช่อง มังกรสยามนี่ล่ะพ่อใหญ่คำผานเพิ่นพากันท้าไว้นั่นแหละ สาวเนยว่าฮอดเด้ สามแสนเนี่ย มันสามแสนวิวตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงแล้วนะ จริงๆสามแสนวิวตั้งนานแล้วนะ ตอนนี้ก็สามแสนเก้าแล้ว บ่เกินมื้อนี้พี่น้องบ่เกินหนึ่งวัน ครบหนึ่งวันก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาเวลาเก้าโมงเนาะครบหนึ่งวันพอดี สาวเนยว่าทะลุแน่นอนหนึ่งล้านหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว บ่แพ้เพลงน้องอุ๋งอิ๋งแน่นอนสำหรับเพลงจบแบบบ่เท่ของบอสโจยมนินทร์ ก็คือเป็นเพลงที่ ฟังแล้วคันแขวคือสาวเนยว่าล่ะเนาะ คันแขวนางเอก สาใจแฮงเป็นเพลงที่สาใจบ่เศร้าเลยเพลงนี้มันสาใจ ก็คือตอนแรกก็คิดว่ามันสิเป็นเพลงที่ ต่อมาจากจบแบบบ่เท่คิดว่าแบบ เออนางเอกสิกลับมาหาพระเอกแม่นบ่ประมาณนี้นะสุดท้ายก็กลับมาหาพระเอกจบแบบบ่เท่ประมาณนี้อันนี้ความคิดสาวเนยที่คิดไว้เนาะ คิดแบบมัน คิด เอ็ม วี เพิ่นไว้คิดแทนเพิ่นเพราะว่าจบแบบเท่ๆก็แบบ เออเพิ่นเอาทองไปขายแม่นบ่ว่าที่ว่าเอาทองไปขายมาให้นางเอก ก็คิดไปทั่วไปทีปแล้วพี่น้องบัดมามาเบิ่งอีหลีอีหลอเนี่ย เออมันคักกว่าที่คิดไว้ มันแบบมันเซอร์ไพรส์มากๆพี่น้อง คิดว่าพระเอกน่ะสิไห้สิฮ้องนำนางเอกที่หนีไปแต่งงานบัดได้แท้เพิ่นเอาคืน เพิ่นเอาคืนพี่น้องเพิ่นไผอุ๋งอิ๋งน้อยเฮานี่ไปหาแอบถ่ายสาวก้อยอยู่กับเสี่ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องโอ้ย มันเป็นการสปอยไหมอะ ไม่หรอกไปเบิ่งเอง ไปเบิ่งเองสิม่วนกว่าสาวเนยสปอยสาวเนยก็สปอยบางช่วงบางตอนเท่านั้นแหละผู้ใดอยากเบิ่งเต็มๆก็พิมพ์เข้าไปเลยจบแบบบ่เท่ แค่พิมพ์แค่พิมพ์คำว่าจบนี่ก็ขึ้นมาแล้วเด้จบแบบบ่เท่แสดงว่าคนนี่ค้นหาหลายแฮงในประเทศไทยตอนนี้ ก็ต้องรอเบิ่งนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยเพลงมาแล้วสี่ชั่วโมง ก็หวังว่าสิติดหนึ่งในมาแรงก็หวังว่าสิหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว เออ สาวเนยสิพาไปส่องความคิดเห็นเนาะ ความคิดเห็นของเพิ่น เพิ่นก็บอกว่า บอโจยมนินมาปักหมุดของสาวน้อยบอกว่า ผมโจยมนินน้ำตาลูกผู้ชาย ได้ไหลแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเชียร์ทุกแชร์ ฟังแล้วเป็นจังใดครับ อืม ฟังแล้วเป็นจังใดแน่ค่ะพากันเม่นแน่เนาะพากันเข้าไปเม่นใน YouTube หลายๆ เพื่อที่จะดันให้เพลงอะติดหนึ่งในมาแรงนะคะพี่น้อง สิได้เป็นสถิติเนาะเพลง หอบฝันมาหลังฮ้านกะติด เพลงเลือกเขาสายกะติด เพลงจบแบบบ่เท่กะสิติดคือกัน เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เดือนสองเดือนมานี่บอโจกะเอิ้นได้ว่า ปล่อยเพลงรัวๆเลยค่ะพี่น้อง คนดูก็ติดงอมแงมไปด้วยกันนะคะ สามารถเข้าไปเบิ่งได้ผู้ใดบ่ทันเบิ่งเพลงใดก็พิมพ์ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง อยู่ในช่องนี่แหละค่ะช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่อึดบ่อยากบ่ว่าสิเป็นคลิปน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าคลิปผู้ใด เต็มเลยพี่น้อง คนก็มาเม่นเนาะสองล้านวันนี้เป็นวันของบอสโจไม่ใช่แค่ฟลุกของแท้จริงๆเด้อค่ะเพิ่นว่ากดไลค์กดแชร์ให้แล้วเด้อค่ะบอสโจ ของแบ่น้อยว่าซั่น Perfect มากค่ะ Perfect มากค่ะบอสโจร้องดีคักอารมณ์มาเต็มอีหลีพี่น้องอารมณ์แบบมาเต็มแฮง แล้วเพิ่นเฮ็ด เอ็ม วี ได้ดีมากๆเลยนะเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เอ็ม วี เพิ่นเฮ็ดได้ดีแฮง หนึ่งมาแรงเร็วๆนี้ไม่น่าพลาดหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแสนวิว YouTube หนึ่งวัน เท่ากับ สี่สิบแปด ชั่วโมง สี่สิบแปดคูณหนึ่งแสนเท่ากับสี่ล้านแปดแสนวิวเพิ่นว่า เป้าหมายคือหนึ่งวันสองล้านวิวมีความเป็นไปได้ครับปังปังปัง เพลงนี้ลงตัวทุกอย่างเสียงบอสโจคือที่สุดเนื้อเพลงทำนองดนตรีและ เอ็ม วี คือสุดๆและที่สำคัญอีน้อยๆปั่นจักรยานมาฟ้องอ้าย <laughs> อีหลีพี่น้อง ก็เห็นอยู่เด้เห็นข่าวๆว่าเอออุ๋งอิ๋งน่ะสิแสดงใน เอ็ม วี อยู่ก็บ่คิดว่าสิปั่นจักรยานแบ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 หน่อยมานั่น ฟ้องอ้ายฟ้องอ้ายเพิ่นว่ามีอ้ายเพิ่นน่ะสิไปหาแต่งงาน นั่นล่ะพี่น้องเป็นตาเข้าไปเบิ่งเด้ เออนั่นแหละค่ะ สำหรับมื้อนี้สาวเนยก็มาบอกข่าวบอกข่าวสำหรับเพลงใหม่นะคะเพียงแค่เท่านี้ใครที่ยังไม่ดูนะคะก็เข้าไปดูใน YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงและใครที่ยังไม่กดติดตามช่องอีสานคาบข่าว ก็กดติดตามให้สาวเนยเด้อพี่น้องกดติดตามให้กันเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการมาเว้าจนเสียงแหบคอแห้ง ให้พี่น้องได้ฟังนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็บ่แม่นบอกให้พี่น้องฟังอย่างเดียวเว้าให้กับของได้แบบ พอมีคนบอกพื้นนำประมาณว่า ฟังมาแล้วบ่มีคนบอกนำพี่น้อง นั่งอยู่ผู้เดียวจักสิเว้านำผู้ใดเว้านำ เอฟ ซี นี่ล่ะพี่น้องเว้านำ เอฟ ซี สาวเนยเว้านำ เอฟ ซี หลายๆคน กะฝากไว้นำค่ะพี่น้องผู้ใดก็ท่านได้ฟังก็เข้าไปฟังมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันนำเด้อค่ะพี่น้องจั่งใดก็ฝากไว้นำค่ะสวัสดีค่ะ